สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อเขาถูกกล่าวหาว่าไปโบ๊ะบ๊ะกับเอเลี่ยนจนติดเชื้อ และกำลังจะกลายพันธุ์เป็นเอเลี่ยน เขาจึงต้องหนีและหาทางรักษาตัวเองให้ได้ กับ District 9 ยึดแผ่นดินเปลี่ยนพันธุ์มนุษย์ เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ สิ่งที่ลอยอยู่กลางท้องฟ้าที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นั้นคือยานเอเลี่ยน จู่ๆมันก็โผล่มาอย่างโลก มันจอดแงกอยู่อย่างนั้นไร้วี่แววสิ่งมีชีวิต จนในที่สุดทางการก็ตัดสินใจพังเข้าไปในยาน บรรยากาศในยานอับชื้นมาก และสิ่งที่พวกเขาพบคือประชากรเอเลี่ยนนับล้านที่กำลังอดอยากปากแห้ง พวกเขาไม่มีท่าทีขัดขืนหรือต่อสู้ พวกเขาดูสิ้นหวังมาก ภาครัฐจึงทำการขนย้ายประชากรเอเลี่ยนไปยังเขต 9 มันเป็นค่ายพักพิงที่อยู่ใต้ยานเอเลี่ยน และด้วยประชากรเอเลี่ยนที่มีมาก บวกกับพื้นที่ในเขต 9 ที่คับแคบ มันจึงแออัดและกลายเป็นสลัมไปซะแล้ว กองทัพจัดกำลังพลเข้าปิดล้อม กักขังพวกเอเลี่ยนไว้ในเขต 9 พวกเอเลี่ยนไม่มีสิทธิ์เข้าไปในเขตเมืองมนุษย์ เหล่ามนุษย์หัวกะทิคาดการณ์ว่าพวกเอเลี่ยนที่มีมันสมองระดับผู้นำหรือแม่ทัพ คงสู่ขิตไปแล้ว ในขณะที่เดินทางมาอย่างโลก พวกเขาอาจจะตายเพราะโรคร้ายหรืออะไรก็ได้ เหลือแต่พวกกุ้ง คือพวกเอเลี่ยนที่บัญชาการหรือออกคำสั่งอะไรไม่ได้ มันทำเพียงทำตามคำสั่ง และหากินไปวันๆเท่านั้น มีคนบันทึกภาพชิ้นส่วนบางอย่างหลุดออกมาจากยานกุ้ง มันอาจจะคือเหตุผลที่ยานกุ้งไม่สามารถบินได้ เขต 9 เป็นสลัมที่อันตรายมาก มีการก่อจลาจล นั่นก็เพราะหลายคนอยากให้กุ้งตายไปซะ ปล่อยไวรัสใส่เลยก็ได้ หรือไล่พวกเขาไปซะ จะไปไหนก็ช่าง รู้แต่ว่าต้องไป แถมยังมีกุ้งบางตัวที่เป็นโรคจิตชอบเผาบ้าน หรือชอบสับรางรถไฟเล่น ทำให้เกิดการสูญเสียเยอะมาก ด้วยเหตุนี้ทางการจึงเตรียมแผนอพยพประชากรกุ้ง ไปอยู่ค่ายกักกันที่อยู่ห่างไกลเมืองมนุษย์ โดยวิคัส ฝ่ายกิจการเอเลี่ยนได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้านำกำลังเจ้าหน้าที่บุกไปยังเขต 9 ไปแจกหมายเตือนอพยพให้พวกกุ้งเซ็นรับทราบ วิคัสก็เหมือนคนส่วนใหญ่เขาเห็นพวกกุ้งเป็นแค่สัตว์ที่สร้างความเดือดร้อน เป็นกาฝากต่างดาวที่มาเกาะกินดาวโลก วิคัสนำทีมบุกแจกหมายอพยพ การทำงานเป็นไปอย่างทุลักทุเลมาก มีการยิงใส่พวกกุ้ง และฝั่งมนุษย์ก็โดนทำร้ายจนบาดเจ็บไม่น้อย พวกกุ้งชอบกินอาหารแมวมาก มันเป็นเหมือนแคทนิปสำหรับพวกเขา วิคัสจึงนำอาหารแมวมาล่อ ในสลัมเขต9มีแก๊งไนจีเรียน พวกมันค้ายาเสพติดและอาวุธ มันใช้อาหารแมวเพื่อแลกกับอาวุธของเอเลี่ยน ปืนของกุ้งนั้นมีพลังทำลายล้างสูงมาก แต่มันผูกติดกับ DNA กุ้ง นั่นแปลว่ามนุษย์จะใช้มันไม่ได้ แถมแก๊งไนจีเรียนยังมีความเชื่อว่าหากกินเนื้อของพวกกุ้ง จะทำให้พวกเขามีร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคร้าย ในขณะกำลังเดินแจกไม้อพยพ พวกวิคัสดันไปเจอรังไข่ของกุ้ง อย่างที่บอกครับ วิคัสเห็นกุ้งเป็นแค่กาฝากเกาะกินโลก เขาสั่งให้เผาไข่ตัวอ่อนของพวกกุ้ง เหมือนทำลายรังแมลงสาบทิ้ง ในขณะเดียวกัน กุ้งกลุ่มนี้ก็กำลังหาอะไรบางอย่างในกองขยะ และดูเหมือนพวกเขาจะเจอแล้ว มันคือแหล่งพลังงานที่ขับเคลื่อนยานกุ้ง กุ้งตัวนี้ชื่อคริส คริสเป็นกุ้งที่มีสมองระดับหัวหน้า เขาใช้เวลาตลอด 20 ปีที่ติดอยู่บนดาวโลก สกัดของเหลวสีดำนี้ มันคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้ยานกลับมาบินได้ เพียงเท่านี้พวกเขาก็จะหนีไปจากโลกได้ แต่แล้วทันใดนั้นพวกวิคัสก็บุกมาแจกไม้อพยพ คริสบอกให้เพื่อนของเขานำเชื้อเพลิงไปซ่อน และออกไปคุยกับวิคัส อย่าให้มีพิรุธ วิคัสลากเพื่อนของคริสออกมาจากบ้าน เขาเดินสำรวจอย่างสนุกสนานน่าระรื่น จนในที่สุดวิคัสก็เจอสารเหลวที่พวกคริสแอบไว้ ด้วยความประมาทเลินเล่อวิคัสดันไปเปิดมัน ของเหลวสีดำพุ่งใส่ปากเขา วิคัสถึงกับหน้ามืด มันแหวะมาก แถมมันทำให้เขาขายขี้หน้าต่อหน้าลูกน้อง วิคัสโกรธมาก เขาออกมาระบายอารมณ์กับเพื่อนของคริส เพื่อนของคริสเองก็หมดความอดทนแล้ว เขาพุ่งจู่โจมวิคัสอย่างบ้าคลั่ง นั่นจึงทำให้เพื่อนของคริสโดนหน่วยทหารยิงทิ้ง ส่วนวิคัสโดนอัดจนแขนหักเลยล่ะครับ แต่เขาก็ยังเดินหน้าแจกไม้อพยพ จนมาถึงบ้านของคริส ในขณะที่กำลังตรวจค้นบ้านคริส จู่ๆวิคัสก็อ้วกออกมาเยอะมาก การเดินแจกไม้อพยพจึงต้องหยุดชะงัก วิคัสเวียนหัวมาก ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกหิวโคตรๆหลังออกจากเขต9เขาตรงไปร้านขายเบอร์เกอร์ และในขณะที่เขากำลังเขมือบเบอร์เกอร์ ก็มีของเหลวสีดำไหลออกมาจากจมูกเขา ต่อมาในคืนนั้นวิคัสกลับมาที่บ้าน ทุกคนต่างมาฉลองให้วิคัส เนื่องในโอกาสที่เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า แต่วิคัสอาการแย่มาก เขายังคงอ้วกพุ่งก่อนจะหมดสติไปแล้ว เวลาต่อมาที่โรงพยาบาล หมอกำลังผ่าเฝือกออกจากแขนวิคัส แต่แล้วทันใดนั้นหมอก็ต้องช็อก เพราะแขนของวิคัสมันกลายเป็นแขนกุ้ง หมอทำการโทรแจ้งให้ฝ่ายกิจการเอเลี่ยนบุกมาจับตัววิคัส วิคัสถูกจับมาทำการทดลองสารพัด ร่างกายเขากำลังกลายสภาพ พวกหมอเจอสารเหลวสีดำในแจ็คเก็ตของวิคัสที่เขายึดมาจากพวกคริส DNA ของวิคัสกำลังผสานกับ DNA เอเลี่ยน นั่นทำให้เขา สามารถใช้อาวุธของพวกเอเลี่ยนได้ ตอนนี้วิคัสได้รับการปฏิบัติเหมือนไม่ใช่มนุษย์แล้ว เหล่านักวิจัยเห็นเขาเป็นตัวประหลาด เป็นพวกเดียวกับพวกกุ้ง และมีแผนจะชำแหละเขาเป็นชิ้นๆ แน่นอนวิคัสไม่ยอมแน่ เขาดิ้นหนีสุดชีวิต จนในที่สุดเขาก็ดิ้นหลุด และหนีออกมาจากศูนย์วิจัยได้ วิคัสวิ่งหนีสุดชีวิต เขาหิวมาก ในระดับที่เก็บเศษขยะกินได้ เขาขโมยมือถือและโทรหาเมียเขา แต่แม่ยายดันรับสายแทนซะงั้น พยายามโทรหาเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีใครช่วย ทุกคนทิ้งเขาไม่มีใครอยากยุ่ง นั่นก็เพราะทางการปล่อยข่าวกล่าวหาว่าวิคัสไปโซเดมาคอมกับศพกุ้งทำให้เขาติดเชื้อและกำลังกลายร่าง 31 ชั่วโมงหลังการติดเชื้อวิคัสไม่มีที่ไปแล้ว ทางเดียวที่จะปลอดภัยคือเขาต้องเข้าไปหลบในสลัมเขต 9 ที่อยู่ของเหล่ากุ้ง เขตสลัมที่ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่ง 40 ชั่วโมงหลังการติดเชื้อวิคัสตื่นขึ้นมาแล้วหิวมาก เขากินเศษอาหารแมวที่เหลือทิ้ง แต่มันไม่อยู่ท้อง มีพวกแก๊งไนจีเรียนเปิดร้านขายหัวแกะอยู่แถวนั้น โชคดีที่ร้านมีอาหารแมวขายด้วย วิคัสจึงจัดมาหนึ่งกระป๋อง แล้วสวาปามอาหารแมวอย่างอร็ดอร่อยมาก แต่ในขณะที่กำลังกินอยู่ ฟันของเขาก็หลุดออกมา เขากำลังกลายพันธุ์อย่างช้าๆ เป็นเวลาเดียวกับที่เมียของเขาโทรมา แล้วบอกว่าเธอรับไม่ได้ เมื่อเห็นข่าวที่วิคัสไปโซเดมาคอมกับศพกุ้ง เธอจึงขอตัดความสัมพันธ์กับเขา มันทำให้วิคัสเสียใจมาก เขาคลุ้มคลั่งและกะจะตัดมือที่เป็นเอเลี่ยนทิ้ง แต่ก็ดันกล้าตัดเพียงนิ้วเดียวเท่านั้น และเอ็งจะตัดทำไมให้เจ็บตัววะเนี่ย ทันใดนั้นกองทัพก็ส่งฮอบินมาตามหาเขา วิคัสไม่มีทางเลือก เขาหนีมาหลบในบ้านของคริสก่อนที่เขาจะหมดสติไปแล้ว โดยคริสเห็นแขนของวิคัสที่กลายเป็นกุ้ง มีทางเดียวที่จะเป็นแบบนี้ได้ คือวิคัสจะต้องสัมผัสสารเหลวที่เป็นเชื้อเพลิงเข้าไปแน่ๆ คริสจึงตัดสินใจช่วยวิคัสและถามเขาว่าสารเหลวที่เขายึดไปนั้น ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนแล้ว คริสบอกว่าเขาสามารถรักษาวิคัสให้กลับเป็นมนุษย์ปกติได้ แต่ต้องใช้เครื่องมือแพทย์ที่อยู่บนยานกุ้ง ทางเดียวที่จะขึ้นไปบนยานกุ้ง คือต้องบุกไปชิงสารเหลวในศูนย์วิจัยของมนุษย์ ไม่มีสารเหลว ยานของคริสก็บินไปไม่ถึงยานกุ้ง วิคัสกับคริสจึงตกลงกัน เราจะบุกไปชิงสารเหลว วิคัสจะได้รับการรักษาและกลับเป็นมนุษย์ ส่วนคริสกับลูกก็จะบินหนีไปจากดาวโลก win-win กันทั้งคู่ เป็นแผนที่ดีที่สุดแล้ว 56 ชั่วโมงหลังการติดเชื้อ จู่ๆเมียของวิคัสก็โทรมาซะงั้น เธอบอกว่าเธอเป็นห่วงเขามาก แต่อันที่จริง เธอร่วมมือกับกองทัพทำทีโทรหาเขา เพื่อให้กองทัพแกะรอยสัญญาณมือถือของวิคัส วันต่อมาจะบุกไปชิงสารเหลวนั้นจำเป็นต้องมีอาวุธที่ทรงพลังมาก จะต้องมีปืนเอเลี่ยน และที่เดียวที่จะหามันได้ คือร้านขายอาวุธของแก๊งไนจีเรียน แต่หัวหน้าแก๊งดันสั่งให้ลูกน้องตัดมือของวิคัส เพราะมันคิดว่าหากกินเนื้อวิคัส มันก็จะกลายเป็นเหมือนเขา วิคัสจึงคว้าปืนเอเลี่ยน และยิงใส่พวกไนจีเรียนจนแหลกเป็นชิ้นๆ วิคัสทำการปล้นปืนเอเลี่ยนจากแก๊งไนจีเรียนและหนีไปแล้ว เวลาต่อมาในที่สุดกองทัพก็รู้ตำแหน่งของวิคัส แต่แล้วทันใดนั้น ศูนย์วิจัยก็โดนยิงถล่มจนพังพินาศ วิคัสกับคลิสชิงลงมือก่อนครับ พวกเขาบุกมาพร้อมปืนเอเลี่ยนทำการบุกลงไปในห้องทดลองที่อยู่ใต้ดินจนในที่สุดก็หาสารเหลวสีดำพบ โดยในห้องทดลองนี้มีศพของเหล่ากุ้งที่ถูกจับมาทำการทดลองอย่างโหดร้ายมาก คริสถึงกับช็อกเมื่อเห็นสิ่งที่มนุษย์ทำกับพวกเขา วิคัสพยายามดึงสติคริส เพราะตอนนี้กองทัพบุกมายิงถล่มแล้ว ทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกันอย่างดุเดือดมาก คริสโยนระเบิดทำลายกำแพงแล้วจิกรถ ขับหนีออกมาจากศูนย์วิจัยได้ พวกวิคัสขับรถหนีจนมาถึงเขต9โดยมีกองทัพไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด คริสพาวิคัสกลับมาที่บ้าน หลังจากที่เขาเห็นการทดลองสุดป่าเถื่อนที่มนุษย์ทำกับกุ้ง เขาจึงยื่นกลานที่จะใช้สารเหลวที่ชิงมาได้ เร่งสปีดยานกุ้งกลับดาว เพื่อไปตามพวกพ้องมาช่วย อย่างเร็วที่สุดก็3 ปี แล้วค่อยกลับมารักษาวิคัส แน่นอน 3 ปีนั้นมันนานมาก ใครมันจะไปรอได้ วิคัสจึงคว้าท่อนไม้ตีหัวคริสจนสลบไปแล้ว วิคัสเติมเชื้อเพลิงใส่ยานอพยพแล้วทำการบินขึ้น แต่ไม่ทันที่เขาจะบินไปถึงยานกุ้ง กองทัพก็ยิงถล่มใส่เขาจนยานเสียหายก่อนจะดิ่งกระแทกพื้น กองทัพบุกเข้าไปลากตัววิคัสออกมาจากยาน เตรียมส่งตัวเขากลับไปชำแหละต่อ สีหน้าของวิคัสในตอนนี้เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง หมดอาลัยในชีวิต แต่แล้วทันใดนั้นแก๊งไนจีเรียนก็บุกมายิงถล่มรถของกองทัพเพื่อชิงตัววิคัส นั่นก็เพราะหัวหน้าแก๊งต้องการกินวิคัส มันคิดว่าหากกินวิคัส มันก็จะกลายเป็นเอเลี่ยน และสามารถใช้อาวุธของเอเลี่ยนได้ ในขณะที่วิคัสกำลังจะโดนตัดแขนนั้น ลูกของคริสก็ทำการกู้คืนระบบของยานกุ้งทำให้ระบบกลับมาออนไลน์ ส่งผลให้หุ่นรบที่แข็งแกร่งที่สุดของกุ้งกลับมาใช้งานได้ หุ่นรบถูกโปรแกรมให้กำจัดภัยคุกคามที่จะทำร้ายกุ้ง และมันเห็นวิคัสเป็นกุ้ง มันจึงยิงถล่มแก๊งไนจีเรียนจนแหลกเป็นชิ้นๆ เป็นเวลากว่า 20 ปีที่ยานกุ้งจอดนิ่งไม่ขยับเขยื้อน และตอนนี้มันเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ทางด้านวิคัสเขาเข้าไปบังคับหุ่นรบ หุ่นรบของกุ้งแข็งแกร่งมาก สามารถทำลายกองทัพได้สบายมาก วิคัสสามารถช่วยคริสได้ แต่เขากลับเลือกที่จะหนีเอาตัวรอด และในขณะที่กองทัพกำลังจะกำจัดคริสทิ้ง วิคัสก็กลับมาช่วย เขากระหน่ำยิงถล่มใส่กองทัพอย่างบ้าคลั่ง วิคัสบอกคริสว่าเขาจะคอยคุ้มกันให้ จะต้องพาคริสไปส่งที่ยานอพยพ เพื่อบีมยานอพยพขึ้นไปบนยานกุ้ง กองทัพกระหน่ำยิงถล่มใส่วิคัส จนหุ่นรบเสียหายหนักมาก วิคัสรู้ว่าหากโดนยิงถล่มฝ่ายเดียวแบบนี้ได้ตายทั้งคู่แน่ เขาจึงบอกให้คริสรีบหนีไปซะ พาลูกหนีไปจากดาวโลก เขาจะถ่วงเวลาให้ แล้วค่อยกลับมารักษาเขาในอีก 3 ปีข้างหน้า วิคัสกระหน่ำยิงถล่มใส่กองทัพ โจมตีด้วยอาวุธทั้งหมดที่มี ยิงถล่มอย่างต่อเนื่อง ทางด้านคริสเขามาถึงยานอพยพ และทำการบีมยานอพยพขึ้นไปบนยานกุ้ง ทางด้านวิคัสเขาสู้สุดใจขาดดิ้น แม้หุ่นรบจะพังยับ ก็ต้องถ่วงเวลาให้คริสหนีไปให้ได้ วิคัสโดนกระหน่ำโจมตีจนเดี้ยง หุ่นรบพังยับจนขยับไม่ได้ แต่การเสียสละของวิคัสไม่สูญเปล่าครับ ในที่สุดคริสกับลูกก็ไปถึงยานกุ้ง โดยกุ้งทุกตัวที่อยู่ในเหตุการณ์ เห็นวิคัสต่อสู้และอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเขา พวกเขาจึงช่วยวิคัสและฉีกร่างทหารเป็นชิ้นๆ ส่วนคริสกับลูกทั้งสองขับยานกุ้ง และบินหนีออกไปจากดาวโลก วิคัสคงได้แต่หวังว่าคริสจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ อีก 3 ปี คริสคงกลับมารักษาเขา ตอนเป็นมนุษย์ วิคัสมักประดิษฐ์สิ่งของต่างๆให้เมียเขา และเมื่อไม่นานมานี้ เมียเขาพบดอกกุหลาบที่ทำจากเศษกระป๋องมาวางอยู่หน้าประตูบ้าน เห็นได้ชัดว่าแม้ร่างกายจะกลายเป็นกุ้ง แต่วิคัสก็ยังไม่หมดรักในตัวเมียเขา ก็จบกันไปแล้วครับกับ District 9 ยึดแผ่นดินเปลี่ยนพันธุ์มนุษย์ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย